ภาพของจรวดขนาดยักษ์สองลำกำลังร่อนลงจากท้องฟ้า ปล่อยเปลวไฟสีส้มทองออกมาจากเครื่องยนต์เพื่อชะลอความเร็ว ก่อนที่ขาตั้งของมันจะกางออก และสัมผัสกับพื้นคอนกรีตพร้อมกัน อย่างนุ่มนวลและสง่างาม ราวกับเป็นฉากในภาพยนตร์ไซไฟ ภาพนี้คือภาพที่ครั้งหนึ่งเคยถูกเยาะเย้ยจากวิศวกรอวกาศทั่วโลกว่าเป็นเพียงเรื่องตลก เป็นแนวคิดที่ขัดต่อหลักฟิสิกส์ และเป็นความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริง แต่วันนี้มันได้กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว แล้วจะเป็นอย่างไร ถ้าบริษัทที่สามารถทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นี้ให้เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่หน่วยงานอวกาศของรัฐบาลมหาอำนาจ และก็ไม่ใช่บริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีประวัติศาสตร์มาเกือบ100 ปี แต่เป็นบริษัทเอกชนที่ก่อตั้งด้วยชายคนเดียว ชายที่เริ่มต้นทุกอย่างจากความฝันที่จะไปตายบนดาวอังคาร ชายที่เคยเดิมพันจนหมดตัว และเห็นจรวดของเขาระเบิดเป็นจุณต่อหน้าต่อตาถึง 3 ครั้งติดต่อกัน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ LONGTIMESTORY เรื่องเล่าเปลี่ยนชีวิต และ playlist เจาะลึกหุ้นเปลี่ยนโลก ในวันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางสู่เรื่องราวที่อาจจะเรียกได้ว่า เป็นการปฏิวัติครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ การปฏิวัติที่ไม่ได้เกิดขึ้นบนพื้นโลก แต่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าและอวกาศ เราจะมาถอดรหัสเรื่องราวของบริษัทที่ได้เปลี่ยนกฎของเกม ทลายกำแพงแห่งต้นทุน และเปิดประตูสู่ยุคใหม่ของอวกาศให้กับมวลมนุษยชาติ บริษัทที่มีชื่อว่า SpaceX ถึงแม้ว่า SpaceX จะยังเป็นบริษัทเอกชนที่ไม่มีหุ้นให้เราซื้อขายได้โดยตรง แต่เรื่องราว นวัตกรรม และผลกระทบของมันที่มีต่อโลกและบริษัทอื่น ๆ ในตลาดหุ้นนั้น ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะมองข้ามไปได้ นี่คือเรื่องเล่าที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่า ความฝันที่บ้าคลั่งที่สุด สามารถกลายเป็นความจริงได้อย่างไร หากขับเคลื่อนด้วยวิสัยทัศน์ที่ไม่ยอมแพ้ จุดเริ่มต้นของความฝัน ภารกิจสู่ดาวอังคาร เพื่อที่จะเข้าใจ SpaceX มากขึ้น เรามาทำความเข้าใจถึงความฝันของชายผู้ก่อตั้งกันเสียก่อนครับ ชายคนนั้นคืออีลอน มัสก์ เรื่องราวไม่ได้เริ่มต้นจากการที่เขาอยากจะสร้างบริษัทจรวด แต่เริ่มต้นจากคำถามที่ใหญ่กว่านั้น ทำไมมนุษย์ถึงหยุดเดินทางไปดวงจันทร์ และทำไมเรายังไม่ไปดาวอังคาร ในช่วงต้นทศวรรษ 2000 หลังจากที่เขาประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลจากการขายบริษัท PayPal อีลอน มัสก์ก็ได้กลายเป็นมหาเศรษฐีหน้าใหม่แห่งซิลิคอนวัลเลย์ แต่แทนที่เขาจะใช้เงินไปกับชีวิตที่หรูหรา เขากลับหมกมุ่นอยู่กับความคิดเรื่องการสำรวจอวกาศ เขาพบว่าสาธารณชนเริ่มหมดความสนใจในการเดินทางสู่อวกาศ นาซาถูกตัดงบประมาณ และความฝันที่เคยยิ่งใหญ่ในยุคอพอลโลก็ค่อยๆเลือนหายไป มาสเชื่อว่าเพื่อที่จะจุดประกายความฝันนั้นขึ้นมาอีกครั้ง เขาต้องทำอะไรบางอย่างที่น่าตื่นเต้น เขาจึงเกิดไอเดียโครงการที่มีชื่อว่า Mars Oasis แนวคิดของเขาเรียบง่ายมากก็คือ การส่งโรงเรือนขนาดเล็กที่มีเมล็ดพืชอยู่ข้างใน ไปลงด่านบนดาวอังคาร และเมื่อไปถึงโรงเรือนจะให้น้ำและสารอาหารแก่เมล็ดพืชจนมันงอกออกมาเป็นต้นไม้ ภาพของต้นไม้สีเขียวบนดินสีแดงของดาวอังคาร คือภาพที่เขาเชื่อว่าจะสามารถจับจินตนาการของผู้คนทั่วโลกได้ และทำให้ทุกคนกลับมาตื่นเต้นกับอวกาศอีกครั้ง แต่ปัญหาก็คือ เขาจะส่งมันไปได้อย่างไร เขาพบว่าราคาของจรวดที่ผลิตในอเมริกานั้นแพงเกินไป เขาจึงมองหาทางเลือกที่ถูกกว่า และคำตอบก็อยู่ที่รัสเซีย ในปี 2001 อีลอน มัสก์และทีมงานกลุ่มเล็กๆ ของเขาได้เดินทางไปยังกรุงมอสโก เพื่อพยายามขอซื้อขีปนาวุธข้ามทวีป หรือ ICBM ที่ปลดประจำการแล้ว เพื่อนำมาดัดแปลงเป็นจรวดส่งยานอวกาศ ลองจินตนาการตามนะครับ มหาเศรษฐีหนุ่มจากอเมริกา เดินเข้าไปในบริษัทอวกาศของรัสเซียที่เต็มไปด้วยนายทหารและวิศวกรมากประสบการณ์ แล้วบอกว่า ผมอยากจะซื้อจรวดของคุณ เพื่อส่งต้นไม้ไปดาวอังคาร แน่นอนครับ เขาถูกหัวเราะเยาะและถูกมองเป็นแค่มหาเศรษฐีเพี้ยนๆคนหนึ่ง การเจรจาครั้งแล้วครั้งเล่าล้มเหลว พวกเขากลับมามือเปล่า แต่บนเครื่องบินขากลับจากมอสโกนั่นเอง ที่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดได้เกิดขึ้น ขณะที่คนอื่นกำลังสิ้นหวัง มาสกลับหยิบแล็ปท็อปของเขาขึ้นมา และเริ่มสร้าง spreadsheet เขาตั้งคำถามกับตัวเองในแบบที่วิศวกรควรจะทำ คำถามที่มีหลักการที่เรียกว่า first principle thinking เขาไม่ได้ถามว่าจรวดราคาเท่าไหร่ แต่เขาถามว่าจรวดทำมาจากวัสดุอะไรบ้าง เขาเริ่ม list รายการวัสดุที่จำเป็น อลูมิเนียมเกรดอากาศยาน ไทเทเนียม ทองแดง คาร์บอนไฟเบอร์ แล้วเขาก็ไปค้นหาราคาของวัสดุเหล่านั้นในตลาดซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์ และสิ่งที่เขาค้นพบก็ทำให้เขาตกตะลึง เขาพบว่าราคาของวัตถุดิบที่ใช้สร้างจรวด คิดเป็นเพียงแค่ 2%ของราคาขายของจรวดทั้งลำเท่านั้น นั่นหมายความว่า 98%ของราคาที่เหลือ คือต้นทุนที่เกิดจากกระบวนการผลิตที่ไม่มีประสิทธิภาพ และกำไรของบริษัทต่างๆ ที่ส่งต่อกันมาเป็นทอดๆ ในวินาทีนั้นเอง เขาก็ได้คำตอบ แทนที่เราจะซื้อจรวดราคาแพง ทำไมเราไม่สร้างมันขึ้นมาเองล่ะ
และนี่คือจุดกำเนิดของ Space Exploration Technology Corporation หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ SpaceX ซึ่งก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการในปี 2002 ด้วยเงินทุน 100 ล้านดอลลาร์จากกระเป๋าของเขาเอง และมาพร้อมกับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และบ้าคลั่งที่สุด นั่นคือ การทำให้มนุษย์กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนหลายดวงดาว To make humanity a multi-planetary species.
บททดสอบด้วยเปลวไฟ 3 ความล้มเหลวที่เกือบจะทำลายทุกสิ่ง เป้าหมายแรกของ SpaceX คือการสร้างจรวดขนาดเล็กที่ชื่อว่า Falcon 1 เพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าบริษัทเอกชนก็สามารถสร้างจรวดและส่งดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรได้ อีลอน มัสก์ได้รวบรวมทีมวิศวกรหนุ่มสาวที่เก่งที่สุดและบ้าที่สุดในอเมริกา พวกเขาทำงานกันอย่างบ้าคลั่งในโรงงานที่แคลิฟอร์เนีย ด้วยวัฒนธรรมองค์กรแบบสตาร์ทอัพที่ไม่มีลำดับชั้น ไม่มีระบบราชการ ทุกคนทำงานหนักสัปดาห์ละ 80-100 ชั่วโมง โดยมีเป้าหมายเดียวร่วมกัน คือการสร้างจรวดให้สำเร็จ แต่การสร้างจรวดมันไม่ใช่การเขียนแอปพลิเคชัน ฟิสิกส์นั้นโหดร้ายและไม่เคยให้อภัยในความผิดพลาด มีนาคม 2006 การปล่อยจรวด Falcon 1 ครั้งแรก ณ เกาะเล็กๆ ที่ชื่อว่าควาจาเลนในมหาสมุทรแปซิฟิก ทีมงานทุกคนต่างจับจ้องไปที่จรวดลำแรกของพวกเขา เสียงนับถอยหลังสิ้นสุดลง เครื่องยนต์เมอร์ลินติดขึ้น จรวดทะยานขึ้นจากฐานปล่อย แต่เพียงแค่ 25 วินาทีต่อจากนั้น เชื้อเพลิงก็เกิดรั่วและลุกไหม้ จรวดเริ่มหมุนควง และสุดท้ายก็เสียการควบคุม ตกลงสู่มหาสมุทร ความพยายามครั้งแรกจบลงด้วยความล้มเหลว ทีมงานใช้เวลา1 ปีเต็มในการแก้ไขปัญหา พวกเขาทำงานหนักขึ้น ละเอียดขึ้น มีนาคม 2007 การปล่อยจรวดครั้งที่ 2 ครั้งนี้ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ จรวดทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า การแยกตัวของจรวดท่อนแรกสำเร็จ จรวดท่อนบนเดินทางต่อไปจนเกือบจะถึงวงโคจร แต่แล้วปัญหาก็เกิดขึ้น เชื้อเพลิงที่เหลืออยู่ในจรวดเกิดการกระฉอก หรือ sloshing ทำให้จรวดเริ่มสั่นและหมุนควง จนในที่สุดก็ไม่สามารถเข้าสู่วงโคจรได้ ความพยายามครั้งที่ 2 ล้มเหลวอีกครั้งในวินาทีสุดท้าย ณ จุดนี้ SpaceX กำลังจะหมดเงิน อีลอน มัสก์ต้องใส่เงินส่วนตัวของเขาเพิ่มเข้าไปอีก ทีมงานเริ่มเหนื่อยล้าและท้อแท้ นักลงทุนและมีเดียต่างเริ่มมองว่านี่คือโปรเจกต์ที่ไม่มีวันสำเร็จ สิงหาคม 2008 การปล่อยจรวดครั้งที่ 3 นี่คือการเดิมพันครั้งสุดท้าย ถ้าหากครั้งนี้ล้มเหลวอีก SpaceX จะต้องปิดตัวลง จรวดลำนี้เป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดใหม่ และยังเป็นครั้งแรกที่พวกเขาบรรทุกสินค้าจริง ๆ ซึ่งเป็นดาวเทียมของกองทัพอากาศสหรัฐและนาซา ความกดดันมหาศาลอยู่บนบ่าของทุกคน จรวดทะยานขึ้นทุกอย่างดูเป็นไปด้วยดี การแยกตัวของจรวดท่อนแรกเกิดขึ้น แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกครั้ง จรวดท่อนแรกที่เพิ่งถูกปลดออกไป กลับมีแรงเฉื่อยเหลืออยู่ และพุ่งกลับเข้ามาชนกับจรวดท่อนบนที่กำลังเดินทางต่อไป ความพยายามครั้งที่ 3 จบลงด้วยการระเบิดกลางอากาศ อีลอน มัสก์เล่าว่า นั่นคือช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในชีวิตของเขา เขานอนร้องไห้บนพื้น เงินทุนทั้งหมดของเขา ความฝันของเขา และความหวังของพนักงานทุกคนกำลังจะมลายหายไป เขาเหลือเงินพอที่จะสร้างจรวดได้อีกเพียงแค่ลำเดียวเท่านั้น
เที่ยวบินที่ 4 ความสำเร็จที่เดิมพันด้วยทุกสิ่งท่ามกลางความสิ้นหวัง อีลอน มัสก์ได้พูดกับทีมงานของเขาว่า ผมไม่เคยยอมแพ้ และผมจะไม่มีวันยอมแพ้ จนกว่าผมจะตาย คำพูดนั้นได้ปลุกขวัญและกำลังใจของทุกคนขึ้นมาอีกครั้ง พวกเขากลับไปทำงานด้วยความมุ่งมั่นครั้งสุดท้าย กันยายน 2008 เพียง1เดือนครึ่งหลังจากความล้มเหลวครั้งที่ 3 การปล่อยจรวดครั้งที่ 4 ก็เกิดขึ้น นี่คือการเดิมพันครั้งสุดท้ายจริงๆ All or Nothing จรวดทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า หัวใจของทุกคนแทบจะหยุดเต้น การแยกตัวของจรวดท่อนแรกสำเร็จ การทำงานของจรวดท่อนบนสำเร็จ และในที่สุด เสียงประกาศที่ทุกคนรอคอยก็ได้ดังขึ้น Falcon 1 ได้เข้าสู่วงโคจรโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วินาทีนั้นห้องควบคุมภารกิจก็ระเบิดไปด้วยเสียงโห่ร้องและน้ำตาแห่งความดีใจ SpaceX บริษัทเล็กๆ ที่เคยถูกหัวเราะเยาะ ได้กลายเป็นบริษัทเอกชนแห่งแรกในประวัติศาสตร์ ที่สามารถสร้างจรวดเชื้อเพลิงเหลว และส่งยานขึ้นสู่วงโคจรได้สำเร็จ พวกเขาทำในสิ่งที่หลายคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้แล้ว และเพียงไม่กี่เดือนหลังจากความสำเร็จครั้งนั้น ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นอีกครั้ง NASA ได้มอบสัญญามูลค่า 1,600 ล้านดอลลาร์ให้กับ SpaceX เพื่อเป็นทุนในการพัฒนาจรวด Falcon 9 และยานอวกาศ Dragon สำหรับภารกิจขนส่งสัมภาระไปยังสถานีอวกาศนานาชาติ สัญญาฉบับนั้นได้ช่วยชีวิต SpaceX เอาไว้ และเปิดประตูสู่บทต่อไปที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม การปฏิวัติครั้งที่ 2 การพิชิตจอกศักดิ์สิทธิ์แห่งวงการอวกาศ หลังจากความสำเร็จของ Falcon 1 SpaceX ก็ได้พัฒนาจรวดที่ใหญ่และทรงพลังกว่าเดิมมาก นั่นคือ Falcon 9 จรวดที่จะกลายเป็นม้างาน หรือ Workhorse ของอุตสาหกรรมอวกาศในทศวรรษต่อมา แต่เป้าหมายของอีลอน มัสก์ไม่ได้หยุดแค่การสร้างจรวดที่ดีขึ้น เขามีเป้าหมายที่บ้าคลั่งกว่านั้นมาก นั่นคือการทำในสิ่งที่เปรียบเสมือนจอกศักดิ์สิทธิ์ หรือ The Holy Grail ของวงการอวกาศ นั่นคือการนำจรวดกลับมาใช้ใหม่ หรือ reusability ลองนึกภาพตามนะครับ ในอดีต จรวดทุกลำที่ถูกปล่อยขึ้นไป จะถูกทิ้งให้เป็นขยะอวกาศ หรือตกลงสู่มหาสมุทร มัสก์เปรียบเทียบว่ามันเหมือนกับการสร้างเครื่องบิน Boeing 747 แล้วบินมันแค่ครั้งเดียวก่อนจะทิ้งมันไป
มันคือความสิ้นเปลืองอย่างมหาศาล และเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้การเดินทางสู่อวกาศมีราคาแพงมาก เขาเชื่อว่าหนทางเดียวที่จะทำให้มนุษย์สามารถเดินทางไปดาวอังคารได้ คือการสร้างจรวดที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ทั้งหมด เหมือนกับเครื่องบิน แน่นอนว่าแนวคิดนี้ถูกวิจารณ์อย่างหนัก วิศวกรจากบริษัทคู่แข่ง และแม้กระทั่งฮีโร่ในวัยเด็กของเขาอย่างนีลอาร์มสตรอง ก็ต่างออกมาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันเหมือนกับการพยายามทรงตัวดินสอ บนฝ่ามือท่ามกลางพายุเฮอริเคน มันคือการท้าทายกฎฟิสิกส์ที่ยากที่สุด แต่ SpaceX ก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขาเริ่มทดลองนำจรวดท่อนแรกของ Falcon 9 กลับมาลงจอด ครั้งแรก ๆ มันจบลงด้วยการระเบิด หรือที่พวกเขาเรียกติดตลกว่า RUD หรือ Rapid Unscheduled Disassembly หรือการแยกส่วนอย่างรวดเร็วโดยไม่ได้วางแผน แต่ทุกครั้งที่จรวดระเบิด พวกเขาก็ได้ข้อมูล พวกเขาเรียนรู้ ปรับปรุง และพยายามอีกครั้ง ธันวาคม 2015 หลังจากการพยายามที่ล้มเหลวมาหลายครั้ง SpaceX ก็ได้ลองนำจรวดกลับมาลงจอดบนพื้นดินเป็นครั้งแรก จรวดท่อนแรกลอยกลับมาจากขอบอวกาศด้วยความเร็วเหนือเสียง มันจุดเครื่องยนต์อีกครั้งเพื่อชะลอความเร็ว กางขาตั้งออก และในที่สุดมันก็สัมผัสกับพื้นคอนกรีตณแหลมคาแนเวอรัลและตั้งตระหง่านอยู่อย่างมั่นคง เสียงโซนิกบูมที่ดังตามมาคือเสียงแห่งชัยชนะ เมษายน 2016 พวกเขาได้ท้าทายสิ่งที่ยากยิ่งกว่า คือการนำจรวดไปลงจอดบนเรือโดรนไร้คนขับที่ลอยอยู่กลางมหาสมุทร ซึ่งเปรียบเสมือนการพยายามโยนไม้กวาดจากตึกสูง ให้ลงไปปักบนสแตมที่กำลังลอยอยู่ในน้ำ และพวกเขาก็ทำสำเร็จ การนำจรวดกลับมาใช้ใหม่ได้ ได้เปลี่ยนเศรษฐการของอุตสาหกรรมอวกาศไปตลอดกาล SpaceX สามารถลดต้นทุนการปล่อยดาวเทียมลงได้อย่างมหาศาล ทำให้พวกเขาสามารถเอาชนะคู่แข่งทุกราย และเป็นผู้นำของตลาดการปล่อยจรวดของโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซิมโฟนีแห่งเปลวไฟ Falcon Heavy และ Starman ความสำเร็จของ Falcon 9 ยังไม่พอ ในปี 2018 SpaceX ได้เปิดตัวจรวดที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิม คือ Falcon Heavy ซึ่งเกิดจากการนำจรวด Falcon 9 3 ลำมามัดติดกัน ในการปล่อยครั้งแรก ซึ่งเป็นเที่ยวบินทดลอง อีลอน มัสก์ได้ทำการตลาดที่อัจฉริยะที่สุดครั้งหนึ่ง แทนที่จะส่งแท่งคอนกรีตที่น่าเบื่อขึ้นไป เขาได้ส่งรถยนต์เทสลาโรสเตอร์สีเชอรี่ของเขาเองขึ้นไป โดยมีหุ่นจำลองที่ชื่อว่า Starman นั่งอยู่ในตำแหน่งคนขับ และเปิดเพลง Space Oddity ของเดวิดโบวี ภาพของรถสปอร์ตที่ลอยอยู่ในอวกาศ โดยมีโลกเป็นฉากหลัง ได้กลายเป็นภาพที่โด่งดังไปทั่วโลก แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือภาพของจรวดบูสเตอร์สองด้าน ที่บินกลับมาลงจอดพร้อมกันอย่างสมบูรณ์แบบ มันคือซิมโฟนีแห่งเปลวไฟ มันคือการแสดงทางวิศวกรรมที่งดงามและทรงพลังที่สุด ที่ตอกย้ำให้โลกเห็นว่า SpaceX ไม่ใช่แค่บริษัทจรวด แต่คือบริษัทที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจ และความฝันให้กับคนทั้งโลกได้ การเชื่อมต่อโลกทั้งใบด้วยดวงดาว การลดต้นทุนการปล่อยจรวดไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย แต่มันคือเครื่องมือที่จะนำไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่กว่า และหนึ่งในเป้าหมายนั้นก็คือ Starlink Starlink คือโครงการอินเทอร์เน็ตดาวเทียมของ SpaceX ที่มีเป้าหมายในการให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ไปยังทุกพื้นที่บนโลก ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านบนยอดเขา ชนบทที่ห่างไกล หรือกลางมหาสมุทร วิธีการของพวกเขาคือการสร้างกลุ่มดาวเทียมขนาดมหึมา ที่ประกอบด้วยดาวเทียมหลายหมื่นดวง โคจรอยู่ในวงโคจรระดับต่ำของโลก หรือ Low Earth Orbit หรือ LEO การที่ดาวเทียมอยู่ในวงโคจรต่ำทำให้ระยะเวลาในการส่งสัญญาณ หรือ latency สั้นกว่าอินเทอร์เน็ตดาวเทียมแบบดั้งเดิมมากทำให้สามารถใช้งานที่ต้องการการตอบสนองที่รวดเร็ว อย่างการเล่นเกมออนไลน์ หรือวิดีโอคอลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และจรวด Falcon 9 ที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ ก็คือหัวใจสำคัญที่ทำให้โครงการนี้เป็นไปได้ เพราะมันทำให้ SpaceX สามารถส่งดาวเทียม Starlink ขึ้นไปได้ครั้งละ 60 ดวง ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าคู่แข่งหลายเท่า Starlink ไม่ใช่แค่บริษัทอินเทอร์เน็ต แต่อีลอน มัสก์คาดการณ์ว่ามันจะเป็นเครื่องจักรทำเงินหรือ Cash Cow ที่จะสร้างรายได้มหาศาล เพื่อนำไปเป็นทุนสนับสนุนความฝันที่แท้จริงของเขา นั่นคือการสร้างเมืองบนดาวอังคาร และยานพาหนะที่จะนำความฝันนั้นไปสู่ความจริงก็คือจรวดลำสุดท้ายที่ใหญ่ที่สุด และทะเยอทะยานที่สุดของพวกเขา Starship Starship คือจรวดที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา มันถูกออกแบบให้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ทั้งหมด 100%ทั้งจรวดท่อนแรก Super Heavy และยานอวกาศ Starship เป้าหมายของมันคือการลดต้นทุนการส่งมวลสารขึ้นสู่อวกาศลงอีก 100 เท่า จนการเดินทางไปดาวอังคารกลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ทางเศรษฐการ ที่ฐานทัพ Starbase ในรัฐเท็กซัส SpaceX กำลังสร้างและทดสอบ Starship ต้นแบบด้วยความเร็วที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน พวกเขาใช้ปรัชญาสร้างให้เร็ว ทดสอบให้เร็ว และระเบิดให้เร็ว เพื่อเรียนรู้จากความผิดพลาดให้ได้เร็วที่สุด การทดสอบในช่วงแรก ๆ เต็มไปด้วยความล้มเหลวที่น่าตื่นตาตื่นใจ จรวดต้นแบบหลายลำจบลงด้วยการระเบิดเป็นลูกไฟขนาดใหญ่ ซึ่งทำให้หลายคนปรามาสว่าโครงการนี้อาจจะไม่มีวันสำเร็จ แต่แล้วในวันที่ 26 สิงหาคม ปี 2025 ที่ผ่านมานี้เอง เรื่องราวก็ได้เปลี่ยนไปตลอดกาล ในการทดสอบปล่อยจรวดครั้งที่ 10 หรือ Flight 10 หลังจากที่ต้องเลื่อนมา 2 วันติด Starship ก็ทะยานขึ้นจากฐานปล่อย และประสบความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ การทดสอบครั้งนี้บรรลุเป้าหมายสำคัญทุกประการ จรวดท่อนแรก Super Heavy แยกตัวออกและบินกลับมาซ้อมลงจอดในอ่าวเม็กซิโกได้สำเร็จ ยาน Starship เดินทางต่อไปจนถึงอวกาศ และที่สำคัญที่สุดคือ มันได้ทำการปล่อยดาวเทียมจำลองจำนวน 8 ดวง ออกจากช่องเก็บสัมภาระแบบใหม่ที่ชื่อว่า Space Dispenser ได้สำเร็จเป็นครั้งแรก และหลังจากโคจรอยู่นานกว่า 1 ชั่วโมง Starship ก็สามารถทนทานต่อความร้อนมหาศาล ขณะกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ล้มเหลวมาตลอดในการทดสอบครั้งครั้งก่อน และลงจอดบนผิวน้ำในมหาสมุทรอินเดียได้ตามแผน ความสำเร็จของ Flight 10 คือการ comeback ครั้งยิ่งใหญ่ คือข้อพิสูจน์ของปรัชญา ล้มให้เร็ว เรียนรู้ให้เร็วของ SpaceX ที่นั้นได้ผลจริง และมันยังเป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับ NASA เพราะพวกเขาได้เลือกใช้ Starship ในการนำมนุษย์อวกาศในโครงการ Artemis กลับไปเหยียบดวงจันทร์อีกครั้ง บทสรุป มรดกแห่งความฝันที่ไม่ยอมแพ้ เรื่องราวของ SpaceX คือมหากาพย์ของศตวรรษที่ 21 มันคือการเดินทางจากความฝันที่ดูเพ้อเจ้อสู่การเป็นผู้ครอบครองอุตสาหกรรมอวกาศของโลก มันคือบทพิสูจน์ของพลังแห่ง First Principles Thinking การตั้งคำถามกับทุกสิ่ง และการไม่ยอมรับคำว่าเป็นไปไม่ได้ มันคือวัฒนธรรมองค์กรที่ยอมรับความล้มเหลว และมองว่ามันคือข้อมูลที่มีค่าที่สุดในการเรียนรู้ รหัสความสำเร็จของ SpaceX คือ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนและยิ่งใหญ่ นั่นคือการไปดาวอังคาร และใช้เป้าหมายนั้นคือเป็นเหมือนดาวเหนือที่นำทางทุกการตัดสินใจขององค์กร
คำถามสุดท้ายคือ พวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ มนุษย์จะได้ไปเหยียบดาวอังคารในยุคของเราจริงหรือ ไม่มีใครรู้คำตอบ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ เรื่องราวของ SpaceX ได้จุดประกายความฝันให้กับคนทั้งโลกอีกครั้ง และพิสูจน์ให้เราเห็นว่า ขีดจำกัดมีไว้เพื่อให้เราก้าวข้ามมันไป โลกของเรายังมีเรื่องราวที่น่าทึ่งอีกมากมาย ที่รอให้เราไปถอดรหัสเพื่อค้นหาบทเรียนที่จะมาเปลี่ยนชีวิต ในตอนต่อไป LongTimestory จะพาไปถอดรหัสเรื่องราวของหุ้นเปลี่ยนโลกอะไร กดติดตามและเปิดแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าเปลี่ยนชีวิตในตอนต่อไปของเรานะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กันเสมอมา วันนี้ LongTimestory เรื่องเล่าเปลี่ยนชีวิต ขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ